ครับสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับลูกค้าทุกท่านนะ ผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ ชุดนี้ ชุดตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ ไม้ก็มา2รอบนะครับไม้เพิ่งมานะครับ ไม้เพิ่งมานะครับงานก็เลยล่าช้านิดนึงนะครับ งานก็เลยล่าช้านิดนึง ก็เพิ่งขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีตัวที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วก็มีนะครับที่ใส่ นะครับ กำคอล่องนิ้วนะครับ กำคอล่องนิ้วมีทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด กำคอล่องนิ้วประดู่นะครับรวมทั้งท้ายเปล่าทั้งพร้อมยิงนะครับ มี2 4 6 7นะครับประดู่7นะครับแล้วก็มีของพี่นัน ท่านันชัยหรือเปล่า ตัวนี้ไม้กับพี่เขาควาย นะครับลายสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นไม้กับพี่เขาควายนะครับ ลายสวยนะครับ ลายสวยๆเลย นะเผื่อแต่งนะครับเผื่อแต่งนี่กับพี่จะเหลือน้อยนะครับ เหลือน้อย ตัวนี้ นะครับแล้วก็มี มือสอดนะครับมือสอดมีอยู่3ท้ายนะครับตรงนี้ เป็นประดู่ครับเป็นแก่นประดู่เลยนะครับ นี่จะเป็นแก่นประดู่ล้วนๆเลยนะครับไม่มีกระพี้นะครับไม่มีติดกระพี้นะ แก่นประดู่ล้วนๆเลย นะครับตัวนี้เป็นประดู่แบบนี้จะ เป็นแบบนี้นะครับ กำคอล่องนิ้วนะครับประดู่ นะครับ แล้วก็เป็นกำคอของคุณตัวนี้บูนะครับคุณบู ที่สั่งมา เลี้ยง กระโจมคอนะครับจนถึงปีกตัวนี้นะครับ ก็คือไม้มันยาวสุดเท่านี้นะครับมันยาวทั้งหมดเลยนะแผ่นเนี้ยมันยาวเมตร 17 เซนนะครับเมตร 17 เซนนะครับก็คือ แผ่นเดียวเลยนะครับ แต่ ตัวนี้เพราะว่าช่วงชักมันจะอยู่ที่นะครับน่าจะถ้าไม่ถึงปีกก็น่าจะเหลือประมาณ2นะครับ2ข้อนิ้วมือนะครับเพราะว่ามันก็ผมก็ทำให้สุดๆแล้วนะครับนี่ สุดเหยียดของไม้ได้นะครับ นี่ครับนะครับสุดของแผ่นไม้นะแผ่นไม้มันมาเมตร 7 เซนนะครับผมก็วัดจากท้ายนะครับสุดเลยนะเมตร 7 เซนก็สุดเหยียดเลยพี่นะ ได้เท่านี้นะครับสุดเหยียดเลยนะครับ เลี้ยง ไม่ต้องห่วงนะครับเลี้ยงยาวขนาดนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับเรื่องรับประกัน แล้วก็มีของคุณพี่ ท่านหนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้เนาะผมได้แจ้งลูกค้าแล้วนะครับว่า ของลูกค้าท่านไหนนะครับที่เริ่มทำนะครับผมจะทักแล้วก็โทรบอกเรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้นะครับชุดเดือนเมษายนนะครับ65แล้วก็มีไอคอมนะครับนี่ไอคอม แล้วก็ เนี่ยครับพวกที่ผมขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ที่ขึ้นรูปเสร็จแล้ว นะครับขึ้นรูปกำคอผมขึ้นแบบนี้เลยนะ ขึ้น ไอที่รีดเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับชุดนี้ชุดหนึ่งครับ แล้วก็มียกยิงครับนี่ท้ายยกยิงที่ลูกค้าสั่ง นะครับนี่ ไม่ใช่ท้ายยกยิง พร้อมยิงนะครับ พร้อมยิงตัวนี้ลูกค้าสั่งมานะครับ ตัวนี้พร้อมยิงนะครับ ตัวนี้ ของคุณพี่อะไรไม่รู้ไม่ใช่สั่งพร้อมยิงพูดผิดสั่งท้ายกลางนะครับท้ายกลาง ยกยิงนะครับงานดิบท้ายกับรางนะครับ ตัวนี้นะครับ รางยาวเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีไม้นี่ครับไม้มะค่า น้ำค่าแต้นะครับนี่ ดำเมี่ยมนะครับ นี่มะค่าแต้นะครับ ลูกค้าสั่งมาท้ายเป้า นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะใสนะครับ ใสปรับขนาดนะครับให้มันเสมอ ให้มันเสมอกันนะครับให้มันเสมอเอาขนาดนะครับแล้วก็ต่อท้ายนะครับตรงนี้นะครับน่าจะชุดนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่3นะครับ3น่าจะไม่เกินวันที่17นะครับประมาณ17 20นะครับเต็มที่นะครับ17 20นะครับน่าจะได้ส่งเพราะว่างานนี้ก็คือถ้าเป็นชุดพร้อมยิงมันมีทั้งหมด8ท่านนะครับ8 9ท่านเนี่ยครับชุดพร้อมยิงนะครับส่วนมากจะเป็นลูกค้าจะสั่งมาเป็นท้ายเปล่านะครับ ผมขอดูรายชื่อก่อน ลูกค้าที่สั่งพร้อมยิงนะครับทั้งหมด9ท่านนะครับ ที่ผมทักไปทั้งหมด9ท่านนะครับ อยู่ในนี้นะครับ9ท่านที่สั่งเป็นพร้อมยิงนะครับ พร้อมใช้นะครับ แล้วก็มีท้ายเปล่านะครับ ท้ายเปล่าอีก9นะครับ ท้ายเปล่าอีก9ท่านนะครับ ก็คือทั้งหมด18ท้ายนะครับ ทั้งหมด18ท้าย แล้วก็จะมีทรงปืนศูนย์นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ทรงปืนศูนย์จะใส่รางศูนย์นะครับ ตัวนี้ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ตัวนี้เป็นทรงปืนศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งรางมีเนียมรางปืนศูนย์มาใส่นะครับ ตัวนี้ ครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะแผ่นเดียวกันกับของพี่ธนันชัยเลยนะ ลายเขาสวยเลยครับ เป็นรางนะครับนี่ครับทรง นะครับ ทรงของมันนะครับ ทรงปืนศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นไม้กระพี้เขาควาย นะครับนี่นะครับทรงปืนศูนย์นะครับ แล้วก็นี่ครับประดู่นะครับทรงปืนศูนย์เหมือนกันนะครับนี่ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ นะครับตัวนี้เป็นทรงปืนศูนย์นะครับนี่นะครับ เป็นทรงปืนศูนย์นะครับ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่ปรับนะครับ แล้วก็ต่อท้าย นะครับ ต่อท้ายแล้วก็ จะขึ้นรูปให้นะครับ ลูกค้าโทรมาอีก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คอลเซ็นเตอร์อีกแล้ว นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับ ก็งาน ที่แรกผมนัดส่งลูกค้าคือนัดสิ้นเดือนนี้นะครับจริงสิ้นเดือนเมษานะครับ สิ้นเดือนเมษาแต่ว่า งานมันช้านะครับเพราะว่าผมทำคนเดียวหนึ่งทำคนเดียวสองรอไม้มานะครับ รอไม้มาเพราะว่าไม้นี่กว่า สมมุติถ้าสั่งไปปุ๊บนะครับ รอจนประมาณ 4-5 วันนะครับ กว่าแกจะหาไม้มาให้ได้นะครับ เพราะมันเป็นไม้เก่านะเพราะว่าแกจะไปซื้อเสามานะครับ ซื้อเสามาแล้วก็ผ่านะครับ เป็นเสาเก่าเป็นเสาเก่าเป็นคานเป็นบันไดนะส่วนมากจะเป็นเสาแกจะไปผ่านะครับ กว่าแกจะหาไม้มานะครับ 4-5 วันนะกว่าจะส่งมานะทีนี้นะ3 วันนะ3 ถึง 4 วันนะครับ กว่าจะถึงผมนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับ มันก็เพิ่งมานะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมเวลาผมขึ้นรูปเสร็จนะครับ ขึ้นรูป ท้าย2ท้ายหรือ4-5ท้ายหลายๆท้ายเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็จะมีของ ที่ผมจะทำให้ก่อนเพราะว่าลูกค้าท่านรอนานนะครับ มีทั้งหมด3ท่านนะครับ ก็จะมีของคุณพี่ คนหลังคันเนี่ยครับ แล้วก็มีพี่ฮันเตอร์นะครับฮันเตอร์แล้วก็มีของคุณพี่ธนัญชัย นะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าก็คือจะ รอนานนะรอนาน สั่งมาตั้งนานแล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็มีของพี่ของ ถ้าเป็นท้ายเปล่าก็คุณสำราญนะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกนะครับนะ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ นี่เป็นทรงปืนศูนย์นะครับ ผมลองดูนะครับว่ามันจะเข้าไหมครับทรงปืนศูนย์นะครับ ผมจะจับรางศูนย์มาใส่ นะครับหลังค่อนข้างแข็งนะครับค่อนข้างแข็งถ้าตั้งศูนย์ปุ๊บนะครับตั้งศูนย์มันจะพอดีนะครับ ศูนย์มันจะอยู่ประมาณนี้ครับเราเล็งไปจะพอดีเลย นะครับ แต่ถ้าเพราะว่า จะทำเป็นหลังแข็งนะครับถ้าใส่ศูนย์นะครับถ้าเราทำหลังอ่อนนะครับ หลังอ่อนมันจะเล็งยากนะครับถ้าใส่ศูนย์ เพราะว่าเวลาเราแนบนะครับเวลาแนบแก้มนะมันจะอยู่ต่ำนะครับ แต่ศูนย์มันจะอยู่สูงนะครับมันต้องได้แบบนี้นะครับ มันไม่ถนัดนะครับ แต่ถ้าเป็นหลังแข็งหลังแข็งนะครับ แนบปุ๊บศูนย์อยู่นี่นะครับมันจะพอดีสายตาเราไปเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนเล็งรางนะครับ ถ้าเล็งรางนี่หลังต้องอ่อนๆนะครับ นี่ครับถ้าเล็งรางก็คือจะมาประมาณนี้นะครับมันจะ slope มาแบบนี้นะครับ เราแนบปุ๊บนะครับสายตาจะอยู่ประมาณหลังรางเล็งไปมันจะพอดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมก็ ฝากพี่ๆนะนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้คิวท้ายเปล่ายังเต็มอยู่นะครับ เพราะว่าเยอะนะครับคิวท้ายเปล่า นะครับแต่ถ้าลูกค้าสั่งพร้อมยิงนะครับได้เร็วนะครับช่วงนี้นะครับคิวพร้อมยิงนะครับ คิวพร้อมใช้งานยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับ จะเยอะแต่คิวท้ายเปล่านะครับตอนนี้คือคิวท้ายเปล่าผมจะไม่ได้รับนะครับเพราะว่าคิวเยอะ นะครับจะรับแต่พร้อมใช้งานนะครับพร้อมยิงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไม้นะมีทุกอย่างมีทุกไม้นะครับไม่ ขอแค่ลูกค้าสั่งนะครับ มีทุกไม้นะครับแต่ว่าทุกไม้นี่คือราคาคนละราคากันนะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่นะครับจะเป็นราคาปกติที่ผมแจ้งนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ กับพีเขาควายก็ต้องเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าราคามันสูง เป็นไม้ชิงชันแบบนี้นะครับเป็นไม้มะลิดนะครับเป็นไม้พยุงนะมีทุกอย่างนะครับ มีหมดนะครับ ลูกค้าอยากได้ไม้แบบไหนนะครับ จัดให้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ